ดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ยามเย็นนะ 6 โมงเย็นแล้ว นี่รอบคลินิกนะที่แม่นิ่ม อยู่ น่าจะไฟลาวนี่น่าจะเป็น งานบวช เปิดเพลงอยู่เนาะ อยู่อังเปานะอังเปา อังเปา อังเปาเขามาแอบ นั่นอังเปาเริงร่าแล้วออกอาละวาดแล้วอังเปา ดูทำ นั่ง จะรอให้มืดๆอีกหน่อยถ่ายอีกรอบ ถ้าทาง มีเพลงอยู่ ติดลิขสิทธิ์จะได้ แล้วดูถนนเมื่อตอนปีใหม่ เขาก็ทำมาใหม่นะอังเปา ชอบไปต้นไม้เล่นเนี่ย ว่าจะไปเผาหญ้าเนาะ ไม่งั้นก็ต้องเอาใบแห้งๆใส่ถุง ต้องไปซื้อถุงก่อนถุงแบบอ่อนๆนะ พอใส่ใบหญ้าแล้วก็ เนี่ยตักใบหญ้า ที่จริงมันก็เป็นปุ๋ยนะทับถมกันน่ะ หรือจะเผาตรงนู้นริมนู้นเขาเผาเพราะว่าเป็นใบ ไอ้เนี่ย ใบมะม่วง อังเปากำลังไปพิสูจน์อะไรสักอย่างใต้ต้น ตีนเป็ดเนาะ เขาละ พิสูจน์ใหญ่ดมใหญ่ งาน เฉลยปักหรือว่าชิงช่องเขาก็รู้นะ ว่าหน้าบ้านชิงช่องได้ ถ้าอึก็ใต้ต้นไม้เดี๋ยวแสงพระอาทิตย์ส่องก็กลายเป็นขี้ผงไป ไร้กาดเนี่ย ดูรอบๆวันนี้ มีความรู้สึกว่าเหมือนแพ้ขี้ฝุ่น คันลูกตา นี่ ดูหมาด่าง นี่คืออาหารไก่อบครอบไว้เนี่ย รอ เจ้าแพนด้ามารับประทานแพนด้านอนอยู่นู่นตัวด่างๆเหมือน แพนด้าเหมือนหมีแพนด้า นั่น ตอนเย็นเนี่ยเป็นสภาพตลาดตอนเย็น แม่นิ่มทำสวนผักด้วย ทำเพิ่มเติมนะ ปลูกพริก ปลูกใบโหระพากำลังเล็กๆอยู่ น่าจะฟื้นตัวได้นะ ใบกะเพราเพิ่งงอกมาใหม่ นี่ ปักต้นไว้มันล้ม นู่นต้นที่ดูดกลิ่นใต้ติ่งฝรั่งเนาะ นู่นไปถึงต้นเสาไฟฟ้าไม่กล้านะ เสาไฟฟ้าทำให้โล่งไว้ก็ดี แล้วก็ตอนหมามา จะมาชิงช่องหรืออะไรแล้วก็ห้ามมันไว้เนาะ ให้มันไปที่อื่น มันชิงช่องไปเรื่องธรรมชาติ เนี่ย นี่ถังขยะมันยังไม่เต็ม เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเต็มแล้วเราก็เอาไปทิ้ง พรุ่งนี้ก็ถากต่อตรงมุมเนี้ยให้ไปถึงป้าย เขามีป้ายไว้แต่หญ้าขึ้นรกเขาไม่ยอมทำความสะอาด แล้วเขาจะเอาป้ายอะไรมาติดเนาะ ป้ายก็เลยกลายเป็น ล้างไปเลย โทรศัพท์ก็โทรศัพท์ล้างก็ยัง TOT ยังไม่เอาเครื่องไปเนาะ เนาะ เห็นเครื่องหมายเนาะ แล้วต้นนี้ก็เอาออกด้วยเนี่ย ถนนจะได้โล่งๆ ไม่นิ่มต้องเอาออกเองอะ เจ้าหน้าที่ เขาไม่ยอมเอามาออก ไม่รู้ เขาคิดว่าไม่ใช่เขตเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย กวาดถนนได้แล้วนี่มันชายถนนเนาะ แม่นิ่มก็เลย เดี๋ยวจะปลูกผักเข้าไปถึงนู่นเลย เส้นเนี่ย เส้นเนี่ย พูดล้อเล่น แม่นิ่มไม่ทำหรอก ก็ต้องเอาเว้นที่ไว้เผื่อรถมันหลบกัน เชือกนั้นเขามาจอด กันก็ แม่นิ่มก็เริ่มตั้งแต่เชือกแล้วก็กว้างหน่อย ผูกกว้างหน่อย ส่วนใหญ่จะเป็นผัดกะเพราแล้วก็พริก พริกต้นเล็กต้นน้อยที่ทำร่มให้อยู่ ทำร่มให้อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูใหม่ว่าต้นสูงแล้วยัง เนี่ยพริก แม่นิ่มไม่มีผักใบ เพราะว่ากลัวว่า สุนัขเขาจะเยี่ยวรถแล้วแม่นิ่มไม่รู้ก็เอามากินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะปลูกนะต้องยกขึ้นมาอีก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ